ครูกายแก้วครับ เรียกได้ว่าประเด็นนี้กำลังมาแรงเลยในช่วงนี้ หรืออาจจะมาช้าเลยถ้ากูลงคลิปช้านะ แต่ก็ช่างมันนะครับเรื่องนั้นมันเรื่องเล็กน้อยนะ เอาจริงๆเรื่องครูกายแก้วเนี่ยผมเคยเห็นในไลฟ์ขายของตั้งแต่ก่อนจะมีกระแสอีกนะ เป็นการขายอันนี้แหละ วัตถุมงคลนี่แหละ เป็นเขาเรียกอะไรอะหุ่นปะ ไม่รู้ figure มั้ง คือคุณเข้าใจป่ะดูหน้าแล้วคุณรู้สึกมงคลป่ะล่ะเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยคุณรู้สึกถึงความมงคลป่ะคือดูแล้วกูไม่ได้ feel นั้นเลยอะ แต่ผมก็ไม่กล้าเม้นถามหรอกครับถ้าเม้นถามเนี่ยน่าจะโดนด่าเพราะว่าเห็นคนสาธุกันเต็มเลย ก็ได้แต่นั่งดูแล้วก็เกิดข้อสงสัยในใจ ทุกคนที่เห็นรูปลักษณ์ของครูกายแก้วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า what the hell was that นี่มันกากอยปะเนี่ย หรือว่าจะเป็นอะไรนะ เวตาลเหรอเก่าๆหน่อยที่เด็กยุคผมน่าจะรู้จักก็น่าจะเป็นนกออกอะนะแต่สำหรับผมเห็นแล้วไม่รู้สึกถึง3ตัวนั้น ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับอะไรนะ Night Stalker อะ โดดดอทหนึ่งอะดอทหนึ่งอะแม่งโคตรเหมือนเลยดูดิเล็บก็ใช่ดูดิหน้าแม่งโคตรใช่มีปีกเหมือนกันอีกกูว่าใช่เลยต่างกันแค่สีผิวแต่ไม่เป็นไรยุคนี้เราจะขาวจะดำเราอยู่ด้วยกันได้หมดครับผม No racist for this room โอเควันแรกที่จะมีการนำครูกายแก้วไปตั้งเนี่ยก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเลยครับทุกคนที่สัญจรไปมาก็ต่างจะต้องหยุดชะงักครับเพราะว่า <laughs> ครูกายแก้วหัวติดสะพานลอย <laughs> แม่งเฮ้ยถามคนขับรถคนขับรถบอกไม่ได้วัดมาก่อนนะครับว่ามันจะสูงขนาดนี้ <laughs> อภินิหารครูกายแก้วทำไงครับผ่านไม่ได้ทำไงครับทีนี้ขอครูกายแก้วให้ช่วยก็ไม่น่าจะได้ คนขับรถก็เลยปล่อยลมยาง <laughs> ไม่รู้อ่ะโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ <laughs> วันเดบิวต์ของครูกายแก้ว <laughs> แล้วทีนี้ก็มีการนำครูกายแก้วไปตั้งที่ไหนวะเอาเดี๋ยว search แป๊บนึง
5 minutes later.
กูก็ไม่รู้อ่ะสักที่ในกรุงเทพนั่นแหละได้ข่าวว่าตรงนี้มีการตั้งรูปปั้นเทพหลายองค์เลยนะแบบหลายๆความเชื่อมาตั้งไว้ด้วยกันน่ะ ก็มีการทำพิธีอะไรกันไปนะ วันทำพิธีเนี่ยได้ข่าวว่าจะเกิดพายุเข้าอะนะนี่ไงครูกายแก้วแสดงอภินิหารแล้วนี่ยิ่งเพิ่มความศรัทธาและความขลังให้กับครูกายแก้วมากยิ่งขึ้นบางคนก็บอกว่านี่มันอาเพศชัดๆถ้ามงคลจริงฟ้ามันต้องเปิดสิแล้วถ้าแถมพระอาทิตย์ทรงกลดไปด้วยนี่มันจะโคตรมงคลเลยแหละส่วนคนศรัทธาก็บอกว่าไม่นี่แหละคืออภินิหารแต่สำหรับผมไม่มันคือหน้าฝน <laughs> เหี้ย แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนนี่สามารถสร้างอภินิหารขอฝนได้ไม่เชื่อคุณก็ลองล้างรถดิไม่ก็ซักผ้าจากแดดที่เคยเปรี้ยงๆนี่มันก็จะกลายเป็นฝนฟ้าคะนองภายในพริบตาเอาเป็นว่าอย่าอะไรมากเลยกับเรื่องที่มันจู่ๆฝนก็ตกเนี่ยเหมือนผมเนี่ยทั้งอาทิตย์นะฝนไม่มีตกเลยแม่งแดดแม่งเปรี้ยงดีมากๆเลยแต่พอถึงวันจะไปเล่นบีบีกัน พายุเข้านี่มันอภินิหารบีบีกันชัดๆเอาล่ะเพราะว่าเราชักจะนอกเรื่องเยอะไปแล้วนะกลับมาครูกายแก้วกลับมาก่อนหลังจากวันเดบิวต์ครูกายแก้วได้ไม่นานนี้ก็เกิดประเด็นดราม่าเลยก็คือ มีการขอซื้อลูกหมาลูกแมวนะครับ ไปบูชาครูกายแก้วสำหรับคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนครับสิ่งนี้มันยิ่งทำให้เขาไม่ชอบเข้าไปใหญ่ เรียกได้ว่าทวีความเกลียดชังขึ้นไปอีก แต่ทันทีที่ผมมีกระแสไอ้บูชาหมาแมวให้ครูกายแก้วเนี่ย ผมเอ๊ะก่อนเลย ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำอ่ะ เพราะถ้าเราไปฟังคนศรัทธาเขาพูดถึงครูกายแก้วเนี่ย แกก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ มันไม่มีเค้าโครงหรือแนวโน้มว่าแกจะ eat dog ด้วยซ้ำแล้วก็ใช่ครับมันเป็นการปั่นกระแสในท้ายที่สุดนะผมว่าปัญหาหลักๆของครูกายแก้วเลยก็น่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่เขาสร้างขึ้นมานี่แหละ ด้วยความที่เคลมว่านี่เป็นสิ่งมงคลนะแต่ว่ารูปลักษณ์ที่ออกมามันแบบ ก็นะผมขอแสดงความเห็นว่าเขาทำ PR ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กรรมก็เลยไปตกที่ครูกายแก้วโดน body shaming ก็ประมาณนี้แหละมั้งทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับครูกายแก้วนะ ไว้รอบหน้าถ้ามีประเด็นอะไรน่าสนใจเราก็จะหยิบยกมาเล่ากันอีก